สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวโคโรโบเรนเจอร์นะ วันอังคารนี้แล้วนะครับ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ก็จะเป็นเรนเจอร์ตัวใหม่ประจำเดือนเมษายนนะ ซึ่งตรงกับรอบโคโรโบเรนเจอร์พอดีนะครับ คลิปนี้ยังไม่ใช่การ spoil ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างใดนะ จริงๆข่าวนี้เนี่ยผมติดตามอย่างใกล้ชิดมานานแล้วนะครับ รอลุ้นอยู่ว่าเขาจะหลุดข้อมูลมาหรือเปล่านะอ่ะก่อนหน้านี้เขาเคยทำข้อมูลหลุดมาแล้วนะครับ ก็เลยฟันธงได้ว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่รอบนี้ยังไม่มีการหลุดแต่อย่างใดนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ฟันธงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่คิดว่าข่าวนี้เนี่ยมีความใกล้เคียงมากที่สุดละ ผมว่าโอกาสค่อนข้างจะสูงมาก แต่ผมยังไม่ยืนยันฟันธงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูกันดีกว่านะครับว่าโคโรโบเรนเจอร์ที่จะมาถึงเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาอ่ะย้อนสักนิดหนึ่งนะเกม Line Ranger นะครับเขาจะไปทำสัญญานะครับขอใช้ลิขสิทธิ์อ่ะผมขอเรียกคำง่ายๆแล้วกันนะว่าซื้อลิขสิทธิ์นะครับในอดีตเนี่ยเกม Line Ranger นะครับเขาขอซื้อลิขสิทธิ์แบบที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยช่วงซีซั่นแรกๆครับอาจจะมาแบบเดือนเว้นเดือนครับเดือนเว้นสองเดือนเดือนเว้นสามเดือนเว้นสี่นี่ก็มีนะบางทีนี่มาแบบติดๆกันเลยนะครับมาทุกเดือนเลยนะไม่ให้ตั้งตัวกันเลยทีเดียวนะครับสายฟรีนี่เรียกได้ว่าอยู่ยากเลยนะครับในช่วงนั้นนะอาแต่นับตั้งแต่นะครับปีสองห้าหกหนึ่งนะอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานของเกม Line Ranger แล้วเขามีการซื้อลิขสิทธิ์นะครับมาแบบเดือนเว้นเดือนนะอ่ะน้องๆที่เล่นกันใหม่ๆนะครับก็รู้กันไว้เลยนะเก็บรูบี้กันเอาไว้เลยนะครับว่าโคโรโบเรนเจอร์เนี่ยมันจะมาแบบเดือนเว้นเดือนนะครับแล้วก็โคโรโบเรนเจอร์เนี่ยจะเปิดขายเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะทั้งเรนเจอร์และก็เกียร์นะครับจะต้องมีออกใหม่ออกใหม่มาทุกรอบนะครับอ่าปีสองห้าหกหนึ่งนะครับ กุมภาพันธ์นะครับก็เป็นเซนเซย่านะเมษายนเป็นอีวานเกเลียนนะครับมิถุนายนเป็นอินุยาชานะสิงหาคมเป็น Street Fighter รอบล่าสุดนะครับแล้วก็ตุลาคมเป็น Mask Rider นะครับแล้วก็ธันวาคมเป็น Sonic นะครับอ่าอันนี้คือเรียกได้ว่านับตั้งแต่ปีหกหนึ่งเนี่ยโคโรโบเรนเจอร์มาแบบเดือนเว้นเดือนเป๊ะๆเลยนะครับมาจนถึงปัจจุบันนะอ่าวันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันดีกว่าตอนนี้นะครับเรื่องของข่าวลวงครับอ่าผมไม่เรียกว่าข่าวลวงแล้วกันเดี๋ยวมันจะเสียน้ำใจนะ คือคนที่เขาทำรูปขึ้นมาแบบตัดต่ออ่ะผมขอเรียกว่า fan art แล้วกันนะครับคือเขาก็คงอยากจะให้โคโรโบนะครับเรื่องที่เขาเนี่ยชอบเนี่ยมาจริงๆนะเขาก็อาจจะมีการตัดโลโก้นะครับหารูปอะไรที่มันดูจากใกล้เคียงนะมาตัดแปะนะครับบางรอบนี่มี skill เรนเจอร์ออกมาเลยนะแต่มันเห็นเลยครับว่ายิ่งออกมาแบบนี้มันจะรู้ชัดเลยนะครับว่าอ่าเป็น fan art อย่างแน่นอนนะครับอ่าซึ่งอนาคตก็ไม่แน่นะครับอาจจะมาเป็นไปได้นะ Hunter x Hunter นะครับ อันนี้คือมาจากต่างประเทศนะ ผมเคยทำข่าวให้ดูนะครับว่าเฮ้ยเขามีการทำออกมา แต่ผมก็ไม่ได้ฟันธงนะ ตอนนั้นก็ไม่ได้ฟันธงแต่อย่างใดนะครับ ว่ามันจะเป็นเรื่องนี้นะครับ สุดท้ายก็ไม่ใช่นะครับ เป็น fan art นะครับ ก็อย่างที่บอกนะ อนาคตอาจจะมาได้นะครับเซเลอร์มูนอันนี้มี skill ออกมาเลย รูปก็ไม่เนียนนะครับ อันนี้คือชัดเจนเลยครับว่าเป็น fan art แน่ๆนะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับ โอ้อันนี้คือเรียกได้ว่าเนียนมากนะครับ เนียนชนิดที่ว่ามีรูปของไฟล์ตัวเกมด้วยนะครับอ่าก็คือเจ้าสาว แปดห้า ครับ อันนี้เป็นน้องคนไทยทำนะ อันนี้ต้องชื่นชมนะครับที่อ่าเขาชื่นชื่นชอบเป็นพิเศษนะ ก็ทำข้อมูลออกมานะครับ คือน้องเขาเนี่ยบอกถึงขั้นที่ว่ามีรูปไฟล์เป็นชื่อออกมาเลยนะเอ่อซึ่งตอนยุคนั้นเนี่ยผมเนี่ยมีทีมอยู่เหมือนกันนะ เวลาที่ตัวเกมมีอัปเดตอะไรเข้ามาเนี่ยเขาจะเข้าไปหาเลยนะครับว่าอัปเดตอะไรเข้ามานะครับ ซึ่งไม่มีใครเห็นเลยนะครับ ทั้งเกมครับบอกเลยว่าไม่มีใครเห็นไฟล์ตัวนี้นะ มีน้องคนนั้นคนเดียวนะครับที่เห็นไฟล์ตัวนี้นะ ซึ่งเจ้าสาวแปดห้านะครับก็เป็น fan art นะจากน้องคนนั้นนะครับ ก็อยู่ในช่องผมด้วยนั่นแหละ แล้วก็มาคอมเมนต์อยู่บ่อยๆนะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าอนาคตก็ไม่แน่นะ อาจจะมาได้นะครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้คือล่าสุดเลยดราก้อนบอลนะครับ มีน้องๆเนี่ยถามมาเพียบเลยว่าเฮ้ยพี่จะเป็นดราก้อนบอลจริงหรือเปล่านะครับ ก็เป็น fan art นะ แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ไม่ว่าจะเป็นดราก้อนบอลนะครับวันพีซนารูโตะไยบะ Hunter x Hunter นะครับอะไรก็ตามนะ มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับ คือมันเป็นเรื่องของการตกลงทางการค้านะ ต่อให้ลิขสิทธิ์จะแพงขนาดไหนเนี่ย ถ้าเขาตกลงกันลงตัวนะครับ ก็มีโอกาสได้หมดนะ ในอนาคตนะครับที่จะมาเป็นโคโรโบเรนเจอร์นะครับ คืออย่างที่บอกว่าถ้าลิขสิทธิ์มันแพงมากจริงๆเนี่ยปัญหาก็ตกกับกาชักเกลือนั่นเองนะ อ่า อันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาใบ้ให้นิดนึงดีกว่านะครับ ว่าข่าวที่ผมติดตามมาอย่างใกล้ชิดนะครับ มันเป็นโคโรโบที่มาจากเกมนั่นเองนะครับ คือมาเบิลนะ อ่า อันนี้คือยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ข่าวที่ผมเนี่ยติดตามมาอย่างใกล้ชิดเนี่ย มีความใกล้เคียงความเป็นจริงมากๆนะครับ เดี๋ยวมาย้อนดูกันสักนิดนึงนะ ว่าเกม LINE Rangers นะครับ เขาเคยซื้อลิขสิทธิ์โคโรโบเรนเจอร์ที่มาจากเกมอะไรบ้างนะครับซึ่งค่ายหลักๆนะครับ มี สอง ค่ายเท่านั้นเลยนะ ที่เป็นค่ายใหญ่มากนะครับ ก็คือ Capcom นะครับ กับ Sega นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวไปดูทางฝั่งของ Capcom กันก่อนนะครับ Capcom นี่ถือว่ามีความสัมพันธ์อันดีกับเกม LINE Rangers อยู่เหมือนกันนะ ส่งโคโรโบมาเพียบเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ เกมแรกนะครับ เป็น Monster Hunter นะครับ หลายคนน่าจะรู้จักกันในนามของเกมล่าแย้นะ อันนี้คือมาตั้งแต่สิงหาปี ห้าแปด นะครับ ก็เกือบเกือบจะ ห้า ปีแล้วนะ อันนี้จับตาดูเลยนะครับ อนาคตมาได้อีกนะ เพราะว่าอ่า Ranger นะครับ ยังไม่มี Ultra แล้วก็ Hyper นะ แถมยังมีตัวละครอีกเพียบเลยนะครับ ตอนที่มานี่มีเจ้าอ่าบราวซิลเวอร์เลออสตัวเดียวเท่านั้นนะ อนาคตมีอีกแน่นอนนะ อันนี้คือผมคาดเดาไว้ล่วงหน้าไกลๆเลยนะครับ อ่ะต่อมาครับยังเป็นของทางฝั่งของ Capcom นะครับ ก็เป็น Street Fighter ครั้งที่หนึ่งนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างเป็นเจ้าริวมานะ รอบนั้นนี่มีจุลีมาด้วยครับริวมาจาก collabo Street Fighter ครับมาเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองห้าหกศูนย์นะครับหลังจากนั้นซื้อมาติดติดสามรอบติดนะครับ Capcom นี่บอกเลยนะครับว่าซื้อเหมามาสามรอบติดเลยนะอ่ะบางคนอาจจะจำไม่ได้นะครับ คือปี หกสิบ เนี่ย โคโรโบเรนเจอร์นะครับยังไม่ได้มาแบบเดือนเว้นเดือนนะเขามีการเว้นไปสองเดือนครับก็คือกรกฎากับสิงหานะเป็นเรนเจอร์ปกตินะครับต่อด้วยรอบนี้นะครับโคโรโบ Ace Attorney นะครับที่เรารู้จักกันนะทนายกับมายะนะครับมาในเดือนกันยายนปี สองห้าหกศูนย์ครับหลังจากนั้นก็ซื้อมาเป็นแบบ triple เลยครับก็คือซื้อเบิ้ลสามรอบนะซื้อมาสามรอบติดเลยครับเป็นโคโรโบเมกาแมนนะครับในเดือนพฤศจิกายนปี สองห้าหกศูนย์นะอ่าแล้วก็เป็นรอบที่ผมเนี่ยได้เปิดช่อง YouTube นะครับ TKrangers นะครับอ่าผมเปิดช่อง TKrangers นะครับตอน collabo นี้นะเมกาแมนนะครับอ่าหลังจากนั้นก็มีการซื้อลิขสิทธิ์มาเพิ่มเติมนะครับอ่าจากค่าย Capcom เจ้าเดิมนะครับก็เป็น Street Fighter ครั้งที่สองนะครับก็จะมีการเปลี่ยนตัวละครแล้วนะอ่ะสังเกตเห็นนะครับว่าถ้าอันไหนมาซ้ำเนี่ยตัวละครจะมีการเปลี่ยนนะครับอ่ะ Capcom เนี่ยมาเพียบเลยทีเดียวนะมาดูทั้งฝั่งเซกาบ้างนะครับอันนี้น่าสนใจนะคือตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยทำไมถึงปล่อยให้ Capcom เนี่ยมาตลอดเลยนะครับทำไมไม่มีการส่งมาทำโคโรโบเรนเจอร์บ้างอ่ะสุดท้ายก็มานะครับและก็มาแบบเบิ้ลเลยนะครับโคโรโบโซนิกนะครับมาในเดือนธันวาคมปี หกสิบเอ็ด นะครับและก็ต่อด้วยโคโรโบริวกะโกโตคุนะครับเป็นเกมนะครับอ่าเป็นเกมจาก เซกานะครับ อ่ะอันนี้คือเรียกได้ว่าซื้อลิขสิทธิ์มาเบิ้ลนะครับก็มาในเดือนกุมภาพันธ์ปี หกสิบสอง นะก็เว้นไปหนึ่งเดือนนะครับอันนี้ตัวนี้คิริวนี่ยังเก่งอยู่เลยนะครับเซกานะครับหลังจากนั้นมีการซื้อมาอีกนะ อ่ะก็เป็นซากุระวอลที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะครับทำให้เดือนนี้เนี่ยผมมีการคาดเดาเอาไว้ว่าโคโรโบเรนเจอร์นะครับมีโอกาสสูงมากที่จะมาทางฝั่งค่ายเซกาค่ายเดิมนะครับซึ่งเป็นเกมนะซึ่งผมเนี่ยไปหาข้อมูลมาว่ามันเป็นเรื่องนี้นั่นเองนะครับ มันคือเกมนี้นั่นเองนะครับ Persona ไฟว์ Royal นะครับผมเชื่อได้เลยนะว่าหลายคนไม่รู้จักนะครับผมเองก็ไม่รู้จักนะต้องเป็นแฟนเกมพันธุ์แท้สักนิดนึงนะครับถึงจะรู้นะหลายคนนะครับน่าจะได้ยินมาบ้างนะบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับซึ่งผมเองก็หลุดไปอยู่เหมือนกันนะในคลิปอุ่นเครื่องโคโรโบเมื่อห้าวันที่ผ่านมานะครับแล้วก็คลิปคะแนน พี วี พี ที่สูงขึ้นเนี่ยก็มีผู้หลุดไปอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันน่าจะเป็นเกมนี้นะครับ Persona ไฟว์ Royal นะครับทำไมถึงคิดว่าเป็นเกมนี้นะคือเขาถูกถือลิขสิทธิ์ด้วยค่ายเซกานะครับแล้วก็ Atlus นะครับถือลิขสิทธิ์ร่วมกันนะซึ่งโคโรโบก่อนหน้านี้นะครับซากุระวอลนะครับเจ้าของลิขสิทธิ์คือเซกาและเซกาทำโป๊ะแตกซะเองนะครับมือลั่นซะเองนะครับคือปล่อยข่าวหลุดออกมาซะเองเลยนะครับว่าเกมซากุระวอลนะครับจะมีการ collaboration กับเกม Line Ranger นะก็คือมีการ collabo นั่นเองครับด้วยความที่ว่าซากุระวอลนะครับเขาจะเปิดตัวเกมภาคใหม่นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะบนเครื่อง PlayStation สี่ นะครับเขาก็เลยมือลั่นออกมาซะเลยนะเช่นเดียวกันกับเกมนี้ครับ Persona ไฟว์ Royal นะครับที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะบนเครื่องเกม PlayStation สี่ นะครับในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะคือมันตรงกันเป๊ะหมดทุกอย่างเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงจริงๆนะที่โคโรโบรอบหน้านะครับจะเป็นเกมนี้นะครับ Persona ไฟว์ Royal นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันสักนิดนึงนะคือถ้าไม่ใช่นี่ก็ตัวใครตัวมันนะครับอย่างที่บอกว่าข่าวที่ผมติดตามมายาวนานแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความใกล้เคียงความเป็นจริงสูงมากๆนะครับ ตัวละครนะครับยังไม่รู้นะว่าจะมีตัวอะไรมาบ้างครับแต่คิดว่าน่าจะมีอย่างน้อยๆห้าตัวนะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับคือในอดีตมันก็เคยมีนะเปิดครึ่งแรกทีนึงแล้วก็กลางเดือนทีนึงนะครับหรือว่ามาทีเดียวรวดเดียวเลยนะครับช่วงต้นเดือนนะอาจจะคิดว่าน่าจะมารวดเดียวห้าตัวนะครับก็รอลุ้นกันเนอะว่าจะมีตัวละครอะไรบ้างนะครับคือยังไม่ได้ฟันธงแน่ชัดนะอ่ะเนี่ยลองดูกันเอาเองแล้วกันนะครับคำใบ้จากทีมงาน LINE Rangers ไทยนะครับบอกว่าเท่นะครับดูกันเอาเองนะว่าตัวเอกเท่หรือเปล่านะครับหวังว่าจะไม่ใช่ตัวแจกฟรีนะครับเหมือนเราซากุระวอลนะเอาตัวที่แบบว่าออกแบบเจ๋งนะครับไปเป็นตัวแจกฟรีซะงั้นนะอันนี้ต้องรอติดตามนะครับนี่ครับเกมจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับอ่ะตอนนี้จะเห็นรูปนี้เนี่ยหลุดอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะซึ่งยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่รูปของจริงนะครับอันนี้คือเป็นรูปปกเกมนะครับแต่คิดว่าการออกแบบก็น่าจะประมาณนี้นะตัวละครก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับอันนี้มีความเป็นไปได้นะอ่ะก็รอติดตามกันดูนะครับว่าจะมาจริงหรือเปล่านะครับสำหรับโคโรโบนะครับ Persona ไฟว์ Royal นะครับจากค่ายเซกาแล้วก็ Atlus นะครับอันนี้ต้องรอติดตามกันเอาเองนะอ่าผมก็หาข่าวมาได้ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมีหลุดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำข่าวนะครับจะแจ้งให้ได้รับทราบอีกหนึ่งครั้งนะอันนี้คือเรียกได้ว่ายังไม่ได้ spoil ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่นำข้อมูลมาให้ดูว่าเฮ้ยค่อนข้างจะเป๊ะเลยทีเดียวนะครับอ่ะอันนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะว่าวันอังคารนี้นะครับสามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับจะเป็นโคโรโบเรนเจอร์ Persona ไฟว์ Royal หรือเปล่านะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะลาไปกันครับสวัสดีครับ